ทุกคนวันนี้ก็มีเมนูอาหารเช่นเคยครับผม ผัดผักรวมใส่ปลาหมึกใส่หมูสามชั้นครับเพื่อนๆใส่ผักบวบใส่ผักแตงนะครับเนาะ แซ่บๆยั่วๆเลยครับเพื่อนๆตอนทำตอนปรุงไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ไม่ถนัดถ่ายครับผมเพื่อนๆก็เลยว่ามาทำเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายนะครับเนาะ กับเมนูอาหารครับทุกคนแซ่บๆเลยวันนี้ ก็ใส่ปลาหมึก นะครับเนาะ ใส่ผักบุ้ง นิดหน่อยแล้วก็ใส่ ผักแตงครับเพื่อนๆ ผัดแบบแซ่บๆยั่วๆนัวๆเลยครับทุกคน เนี่ยครับผม เพื่อนๆได้เมนูอาหารอะไรกันครับ สุรีได้เมนูอาหารวันนี้ก็ ผัดปลาหมึกแซ่บๆยั่วๆนัวๆครับทุกคน กินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ เมนูอาหาร ชามใหญ่ๆเลยครับ กินกับข้าวสวยครับผมกำลังหุงข้าววันนี้ หุงข้าวหม้อใหญ่ๆนะครับเนาะเพื่อนๆทุกคน นี่ครับผม ก็ทำกินอยู่แบบง่ายๆนะครับเนาะเป็นอาหารพื้นบ้าน แซ่บๆยั่วๆเลยครับผม ผัดผักรวมครับเพื่อนๆผัดผักรวม ใส่หมูใส่ปลาหมึกใส่แตงนะครับเนาะ กินแซ่บๆเลยครับผมกับเมนูอาหารวันนี้ ทานได้ทุก เวลาครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆและ FC นะครับผมที่เข้าชมคลิปนี้นะครับเนาะ กับการทำอาหารง่ายๆอาหาร พื้นบ้านครับเพื่อนๆผัดแตงนะครับเนาะ ผัดแตงผัดผักรวม แซ่บๆยั่วๆเลยครับ ก็มีอะไรมั่งก็มีผักแตง นะครับเนาะมีผักบุ้งนิดหน่อยมี หน่อไม้ฝรั่งนะครับเนาะมีปลาหมึกมีหมูสามชั้นครับเพื่อนๆนะครับเนาะ ปรุงตามใจชอบนะครับเพื่อนๆผัดรวมเลยครับผม ผัดผักรวมมิตรครับเพื่อนๆ แซ่บๆยั่วๆครับผมหน้าตาก็ประมาณนี้ อร่อยมากครับ ทานข้าวด้วยกันนะครับทุกคนกับเมนูอาหารครับผม แซ่บๆยั่วๆเลยครับ ผัดผักรวมมิตรใส่ปลาหมึกใส่หมูสามชั้นครับทุกคน ผักก็ให้วิตามินนะครับเนาะ ปลาหมึกก็ ให้โปรตีนนะครับเนาะ หมูก็ให้โปรตีนและไขมัน แซ่บๆยั่วๆครับ สวัสดีครับผม กับเมนูอาหารการทำอาหารครับ